จริงๆว่า
จะแซวนิดนึง นึกว่าใครมาร้องเมื่อกี้
อ้าวเออใครล่ะพี่ยืนตรงนี้เนี่ย
มาลายแครี่หรือเปล่า
ว่าไป
เห็นมาเห็นเดินผ่านไปผ่านมาบ้างไหม
เวอร์เวอร์ไม่จริง อย่าพูดเนี่ยมันไม่จริงจริง
โอ้โห ต้องบอกว่า แก้มทำให้พี่หูอื้อนะ
อ้าว
พี่ป่วย <laughs> ไปร้องเพราะจริงๆขนลุกเลย
แค่นี้นะ
นะ
จริงไหม
เป็นไงบ้างตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างแก้ม
ตอนนี้ก็มี
ก่อนที่เราจะลอง
ซิงเกิลนะคะ
อ่า
แล้วก็มีเพลงประกอบละครมาลัยสามชาย
อืม
แต่ว่านี่เมื่อวานวันเกิดพี่ชายสุดที่ love
เออ เออ
เราร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันได้ไหมคะเป็นเพลงสากลเหมือนกันเออพร้อมกันนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
เออ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you One more one more Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday พร้อมกันนะคะ Happy birthday to you
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องแก้มมากครับ
ค่ะหลายคนบอกว่าอ้าวฟุกเป็นพี่แก้มเหรอ ใช่ค่ะทุกคนอย่าตกใจตกใจกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติของเป็นผู้หญิงร่างใหญ่จริงๆแต่ว่าถามว่าเราแคร์หรือเปล่าเราไม่แคร์นะคะ
ไม่พี่ว่าแก้มแบบดูแบบดูดูโตเป็นสาวแล้วไง
ค่ะแล้วพี่ก็ยังเป็นเด็กทอมอยู่เหมือนเดิม
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยิ่งนับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นเพราะว่าใช้โอเลหรือเปล่าใช้โอเลใช่ไหม
ขอบคุณมาก ใช่
น้องแซวเล่นนะพี่
จริงๆแล้วแก้มแก้มก็หน้าเนียนขึ้นเลยเนาะ
เฮ้ยจริงไหม
อืม
ใช้โอเล
จริงๆนะ
ใช้โอเลนะคะ
นะครับอย่าลืมนะฮะนี่ออกใหม่พี่ชาเป็นพรีเซนเตอร์ดูสิ
ใช่ พี่ออมพี่ชา
ลูกโตแล้วยังสวยขนาดนี้เนาะ
ที่สุด
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดแก้มมีลูกขนาดนั้นแก้มจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
โอ๊ยตาย คืออย่านึกถึงเรื่องนั้นก่อนดีกว่าตอนนี้นึกแค่ว่าถ้าแก้มหอมได้จะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อโอเค นะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอดีจริงๆใช่
ค่ะ มาก แล้ววันนี้ถ้าเราไม่ได้วันนี้เราก็คงไม่ได้เจอกับทุกคนแล้วไม่ได้มาเจอกับพี่ฟูอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันนานมาก
ใช่ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องร้องเพลงด้วยกันแล้วล่ะ
ใช่ ดีครับ
ได้ไหมคะ
ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
เช่นเดียวกันแก้มก็ดีใจที่ได้ร้องกับ
ขอแฟนคลับแก้มนะเออขอขอขอร้องกับแก้มหน่อยได้ไหมฮะ
อะไรอะไร ขอขอแฟนกับขอขอแฟนคลับแก้มทำไม
นะครับ อืม ไม่ใช่ก็
พี่อยากแต่งงานกับแฟนคลับแก้มเหรอเออ
ก็พี่ขอไงก็นึกว่าจะมีแค่แบบว่าตัวพ่อที่ร้องกับตัวแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ใช่
อ๋อ ไม่จริงพี่ฟุกพี่ฟุกก็คือลูกยอดไงจ๊ะ
แซวแซว ฮะ เออ ใช่ขวัญใจเราจะเป็นนักร้องด้วยกัน
ถูกต้อง yeah เพราะฉะนั้นเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ
ครับผม
เพลงอะไรคะพี่
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนครับ
Yeah.